ถ้าเกิดวันนี้คุณอยากจะขายออนไลน์เนี่ยคุณอยากขายอะไร ลองพิมพ์มากัน
อืม
เพราะว่ากิฟจะได้เอาข้อมูลพวกนี้มาทำคอนเทนต์ช่วยคนได้ต่อไปเรื่อยๆ แต่ในส่วน
ใช่ค่ะ
ของตอนแรกนะคุณเองที่เราทำในเรื่องของเราดูเรื่อง packaging คือ first impression อะมันเหมือนเราต้องทำให้เขาตกหลุมรักเราใน
ครั้งแรกเห็นแรกพบอืมใช่
แรกพบ ถูกต้อง ทีเนี้ยอันดับ2เนี่ย ราคา
ราคามีผลอย่างมากเลยคุณกิฟต์
กิฟเนี่ย ถ้ากิฟจะต้องตั้งราคาเนี่ย ให้ถูกกว่าคนอื่นเนี่ย กิฟทำไม่ได้
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดกิฟแข่งที่ถูกเนี่ย กิฟไม่รู้เลยคุณอิงว่า กิฟจะเป็นผู้ชนะวันไหนอ่ะ คุณอิงลองคิดดู power ของคนที่ทำอัญชันหรือทำกระเจี๊ยบเป็นแบบแสนซองอ่ะ แล้วเป็นพี่จีนของเราอ่ะ ถ้าเกิดเขาขายซองละ30 บาท 50 บาท แล้วกิฟจะสู้กับเขา กิฟทำไม่ได้ไง กิฟทำไม่ได้ กิฟสู้กับเขาด้วยความถูกไม่ได้ แต่กิฟสู้กับเขาด้วยเรื่อง
อืม
story ได้ กิฟเลยคิดว่าฉันจะทำยังไง ตอนนี้ถ้าเกิดกิฟเปิดร้านแถวที่กิฟอยู่ เปิดร้านที่แมริแลนด์ของกิฟเลยเนี่ย กิฟมั่นใจว่าคนรู้จักกิฟ
อืม
แล้วกิฟก็ขายหน้าร้านของกิฟ ลูกค้ายินดีที่ support เรา แต่ทีเนี้ยเป้าหมายของเรามันคือทั้งประเทศที่อเมริกา และเราจะทำยังไงให้คนรู้จักเรา ให้เราได้มีโอกาสที่จะแนะนำตัวเองกับคนที่เป็นหมื่นเป็นแสนคนได้ ด้วย packaging ของเรา
อืม
เราจะทำยังไง อันนี้แหละ
อืม
มันเป็น question mark มันเป็นเครื่องหมายคำถามอีกอันนึง